เสน่ห์ยาแฝดสมัยนี้ถือเป็นเรื่องงมงาย แต่ถ้าสมัยเมื่อ 200 ปีก่อน การทำเสน่ห์ยาแฝดถือเป็นประเพณีที่ไม่ดีงามอย่างหนึ่งของคนไทย และเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ลงโทษร้ายแรงมาก ในสมัยก่อนนั้น ผู้ชายชอบมีเมียหลายคนตามประเพณีทำให้บรรดามีเมียทั้งหลายมักจะเกิดความหึงหวงกัน เมื่อฝ่ายหนึ่งเห็นว่าผัวไม่รักตนแล้ว หรือรักน้อยไปก็อยากให้ผัวรักตนมากๆ ก็เลยใช้วิธีการทำเสน่ห์เล่ห์กลซะเลย ซึ่งส่วนใหญ่ที่ทำมักจะเป็นเมียน้อยขี้อิจฉาริษยาทั้งหลาย การทำเสน่ห์เล่ห์กลของผู้หญิงมีหลายวิธีไม่แพ้ผู้ชาย เช่น หงร่อนมังกรรำ คือการยืนหรือนั่งกลางโดยผ้านุ่งหรือกระโปรงคลุมรอบหม้อข้าวหม้อแกง หรือสำรับกับข้าวที่จะให้ผัวกิน การทำหงร่อนมังกรรำนี้ ถ้าผัวไม่รู้ก็กินอร็ดอร่อยดี แต่ถ้ารู้เห็นการกระทำต่างๆ บางคนก็ถูกผัวเตะเป็นหงส์ปีกหักไปเลย หรือบางรายกำทันตาเห็น พอกางผ้านุ่งเหนือสำรับกับข้าวที่กำลังร้อนๆ ก้นจ้ำเบ้าลงสำรับ เนื้อหนังมังสาตรงที่อ่อนๆ ก็ร้อนพุพองไหม้ลำบากกายไปก็มี การทำเสน่ห์ยาแฝด คือการเอาน้ำสกปรกต่างๆ เช่น น้ำซักผ้านุ่ง หรือซักผ้าประจำเดือนมาเหยาะในน้ำดื่ม หรือในอาหารให้ผัวกิน หรือเอาเส้นผมในที่ลับ เผาให้ไหม้เป็นผง แล้วเอาโรยใส่น้ำหรืออาหารให้ผัวกิน การกระทำเหล่านี้ ถ้าผัวรู้เห็นคงอาเจียน3 วัน 3 คืน และคงอาละวาดน่าดูเช่นกัน การฝังรูปฝังรอย วิธีนี้ต้องให้หมอหรืออาจารย์ทางไสยศาสตร์ทำ คือใช้ไม้รัก หรือดินในป่าช้า แกะปั้นเป็นรูปผู้ชาย แล้วสลักชื่อเขียนชื่อผู้ชายลงไป ถ้าจะให้รักกัน ก็แกะปั้นให้รูปผู้หญิง รูปผู้ชายหันหน้ากอดกัน ถ้าจะให้เกลียดโกรธกัน ก็แกะปั้นให้หันหลังให้กัน ถ้าจะให้ผัวรัก ก็เอารูปปั้นไปซุกไว้ใต้หมอนผัว แต่ถ้าจะให้ผัวโกรธเกลียดกัน ก็เอารูปปั้นไปฝังไว้ใต้บันไดที่ผัวขึ้นลง การสักหรือลงนะ วิธีนี้ต้องให้หมอหรืออาจารย์ทางไสยศาสตร์ทำเช่นกัน การสักนี้ลงได้หลายแห่งเช่น ลงที่หน้า เรียกว่า ณหน้าทอง ลงที่หน้าอก ลงที่ท้องน้อย ลงที่โคนขา และลงในร่มผ้าต่างๆ สำหรับการลงในที่ร่ม อาทิ หน้าอกและท้องน้อย หรือหัวหน่าว ปรากฏว่าอาจารย์ที่ลงบางคน พอเห็นหน้าอกสาวๆ หรือเห็นท้องของคุณนาย แม้ท้องจะลายไปบ้าง อาจารย์ก็เป็นอาจมทันที ลงผิดลงถูก ก็เลยมีเสร็จอาจารย์กันไปบ้าง อาจารย์ได้ทั้งเงินและตัวฟรีไปก็สบาย หรือไม่เช่นนั้น อาจารย์ก็เข้าตะแลงแกง ในข้อหาอนาจารข่มขืนกระทำชำเรา เนื่องจากการกระทำเหล่านี้เป็นดิรัจฉาน ทางพุทธศาสนาจึงไม่สนับสนุน ดังนั้นในสมัยโบราณจึงกำหนดโทษการกระทำดังกล่าวไว้หนักมาก ดังจะเห็นได้จากกฎหมายลักษณะเบ็ดเตล็ด ซึ่งตราเป็นพระราชบัญญัติในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เมื่อจุลศักราช 1150 มีความตอนหนึ่งว่า ผู้ใดจะให้ผู้อื่นพิศวงงงงวยในตนแล ประกอบกิตติยาคุณปนยาแฝดด้วยสิ่งใดๆก็ดี แลปั้นรูปฝังรูปด้วยวิทยาคุณประการใดๆก็ดี พิจารณาแล้วเป็นสัตว์ ไซให้ทวน 60 ที เอาขึ้นขาอย่างประจาน แล้วทเวนบก 3 วัน เรือ 3 วัน แล้วฆ่าเสีย อย่างไรก็ดี การทำเสน่ห์เล่ห์กลได้ผลหรือไม่ก็สู้เสน่ห์ปลายจวักให้สมกับคำพังเพยที่ว่า เสน่ห์ยาแฝด ปอดแปดก็หาย เสน่ห์จวัก ผัวรักจนตาย สำหรับวันนี้ The Third Eye ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ